วันนี้ก็ยังกลายเป็นประเด็นอยู่และที่สำคัญก็คือในคดีเรื่องของเสี่ยแป้ง มันมีมุมที่เมื่อวานนี้หลังจากที่ช่องแปดเราได้หลักฐานมาเปิดวงจรปิดอีกรอบหนึ่งกรณีผู้ชายซึ่งมีการไปขับรถรับเสี่ยแป้งตรงตีนน้ำตก แล้วก็ จุดนี้ตรงบริเวณน้ำตกเนี่ยเขาเรียกน้ำตกอะไรนะ
น้ำตกหม่อมจุ้ยค่ะ
น้ำตกหม่อมจุ้ยปรากฏว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยไปจับภาพได้และหนึ่งในนั้นเนี่ยตำรวจเขาบอกว่าคนที่ขับไปรับคือสุเชษฐ์แล้วเมื่อวานนี้ถ้าคุณผู้ชมจำได้เราไปเจอพี่สุเชษฐ์ตามนัดหมายพี่สุเชษฐ์บอกเออไม่ใช่พี่สุเชษฐ์บอกเมื่อวานเนี่ยมันมีหมาพิษบูอยู่หน้าบ้าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คงจำได้เนี่ยนะฮะเปิดภาพวงจรปิดขึ้นมาหน่อยฮะ ปรากฏว่าวันนี้พี่สุเชษฐ์คุณผู้ชมฮะเขาตัดสินใจเปิดเผยทั้งหมดว่าเกิดอะไรขึ้นเราก็เลยได้มีโอกาสคุย
ค่ะ
วันนี้ไม่ได้ไปคุยกับหมาพิษบูแล้วเนี่ยนะฮะ ภาพพี่สุเชษฐ์ครับทีมข่าวของเราได้มีโอกาสไปสอบถามทางพี่สุเชษฐ์ เป็นครั้งแรกเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ถามพี่สุเชษฐ์ ว่าข้อเท็จจริงพี่มันเกิดอะไรตรงบริเวณจุดสำคัญคือวงจรปิดคือหน้าวัด ที่เราเห็นว่ามีการรับแล้วก็บุคคลนั้นเนี่ยก็คือเสี่ยแป้ง
ค่ะ
ปรากฏว่าวันนี้ทางคุณสุเชษฐ์บอกกับเราว่า ต้องอธิบายเป็นสองขยักขยักที่หนึ่ง คุณผู้ชมครับ ภาพวงจรปิดเนี่ยที่เราเห็นหน้าวัดแล้วมีเสี่ยแป้งซ้อนท้ายตามที่ตำรวจบอก พี่สุเชษฐ์ปฏิเสธนะฮะว่าไม่ใช่พี่สุเชษฐ์
ค่ะ
เราก็ถามบอกพี่เอ้าแล้วไม่ใช่พี่แล้วมันเป็นใครพี่สุเชษฐ์บอกอันนี้ไม่รู้ แต่ว่าอย่าลืมว่าช่องแปดไปได้หลักฐานตัวหนึ่งมาตอนที่พี่สุเชษฐ์ขับรถออกจากบ้าน เปิดวงจรปิดตัวนั้นหน่อยนะฮะ ตอนที่พี่สุเชษฐ์เนี่ยขับรถออกจากบ้านมันจะเห็นภาพมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็คือมีพี่สุเชษฐ์หนึ่งคนตอนที่ออกจากบ้านเดี๋ยวต้องย้อนกลับไปตอนออกจากบ้านก่อนนะฮะ
ใช่ค่ะ
เราก็ถามพี่สุเชษฐ์บอกว่า อันเนี้ยใช่พี่สุเชษฐ์หรือเปล่า ปรากฏว่าแกยอมรับว่าตอนที่ออกไปจากบ้านเนี่ยณตอนนั้นเนี่ยเป็นตัวแก
ใช่ค่ะ
แต่แกเนี่ยไปกรีดยางแต่ก็ไม่ได้กรีดจนเสร็จใช่ไหม
เขาบอกว่าเหมือนจังหวะที่จะไปกรีดยางค่ะฝนมันตกก็เลยไม่ได้กรีดยางสักต้นก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านทันทีค่ะ
และหลังจากนั้นก็ไม่ได้ไปไหนเลย
ค่ะ
อ้าวแล้วคำถามคือแล้วไอ้สองคนเนี่ยที่พ่วงกันมาเป็นใคร ลองฟังเสียงพี่สุเชษฐ์เปิดใจหน่อยฮะ
ยังยืนยันความบริสุทธิ์ว่าใช่ไหมที่สอนเสี่ยแป้งที่พาเสี่ยแป้งสอนท้ายไป
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ยืนยันว่าไม่ใช่ วันนั้นไปไหนอะคร่าวๆสั้นๆกัน
ไปกรีดยางไปกรีดยาง
ไปแล้วก็กลับเลยเหรอ
เอาเอางี้ดีกว่าเรื่อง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 คดีเดี๋ยวค่อย ไปคุยกับทนายดีกว่านะ เพราะ
คือ แต่ก็ยังยืนความบริสุทธิ์ใช่ไหม
ครับครับ
วงจรปิดบางที่เนี่ยมันมันจะมีว่า เราพาไปคือยืนยันว่าไอคนที่ซ้อนเนี่ยมันไม่ใช่เราใช่ไหมคนที่พาไป
ใช่
หน้ามัน
ผมไปคนเดียวกลับคนเดียว
กลับคนเดียว
ครับ
ตอนนั้นไปกรีดยาง
อย่าง
ทำไมต้องไปกรีดคือแล้วได้กรีดสักต้นไหมพี่
ยัง
ไม่ได้
ฝนฝนตก
มันตก
ครับ
อันนี้ใช่อัน
อ๋ออันนี้ใช่คนเดียว
อันนี้คนนี้พี่ใช่ใช่ไหม
ครับ ครับ
อันนี้ใช่ไหมอันนี้คนเดียว
อันนี้
อันนี้เวลาเดียวกัน
ใช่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 
อันนี้เว็บดำ อันนี้ขากลับ อันเนี้ย
อืมไม่
ที่ที่ซ้อนท้าย
ไม่รู้ ไม่รู้
ไม่รู้
ครับ
ผู้ชมครับเพราะฉะนั้นพี่สุเชษฐ์ยืนยันนะครับว่าการซ้อนท้ายที่คุณผู้ชมเห็นและที่ตำรวจบอกว่าเป็นสุเชษฐ์ไม่ใช่ผม
บางคน
เราคุยกับพี่สุเชษฐ์ต่อเพราะไหนๆเนี่ยเจ้าตัวเพิ่งเปิดใจแบบละเอียดหลังจากช่องแปดได้ภาพกล้องวงจรปิดมาเนี่ยนะฮะที่มีคนขับรถไปรับเสี่ยแป้งปรากฏว่าเราก็ถามพี่สุเชษฐ์บอกพี่สุเชษฐ์อีกเปลาะหนึ่งทำไมพี่ถึงขับรถไปแล้วก็ขับรถกลับทันทีพี่สุเชษฐ์ก็บอกว่าก็เพราะผมเองเนี่ยในช่วงวันที่เก้าพฤศจิกายนวันนั้นฝนมันตกผมก็เลยไม่สามารถที่จะไปกรีดยางได้วันนี้เราก็เลยลองเทียบภาพแบบนี้นะฮะให้คุณผู้ชมดูช่วงเวลาที่เขายอมรับเนี่ยมันจะเป็นแค่ช่วงเดียวคือช่วงเวลาตอนประมาณห้าทุ่มสิบสามนาทีช่วงนี้เขายอมรับว่านี่คือผม ตอนที่ขี่รถออกจากบ้านจะไปกรีดยางหลังจากนั้นขวามือคุณผู้ชมครับคือช่วงเวลาเสี่ยแป้งลงเขาห้าทุ่มสี่สิบห้าเขาบอกว่ารถ ทางขวามือไม่ใช่ผมแล้ว เอาแหละเราก็ต้องฟังทางเจ้าตัว เปลาะถัดมาวันนี้พี่สุเชษฐ์ก็บอกกับทางทีมข่าวอันหนึ่งที่น่าสนใจเพราะวันนี้พี่สุเชษฐ์เพิ่งพูดถึงเรื่องของการฝังปืน
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้เอาแหละคุณผู้ชมจะได้ฟังการสัมภาษณ์ของพี่สุเชษฐ์มาอันนั้นเราลบทิ้งให้หมดแต่วันนี้ลักษณะเรื่องของการฝังปืน คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมเพราะบอกว่าก่อนหน้านี้ตำรวจบอกว่าเสี่ยแป้งเนี่ยเขาไปเจอสุเชษฐ์และสุเชษฐ์เป็นคนไปรับแล้วเสี่ยแป้งก็เลยฝากของมาถูกไหมฮะตามรายงานของตำรวจให้สุเชษฐ์เนี่ยเป็นคนเอาไปฝังปรากฏว่าตำรวจเนี่ยก็เลยไปยึดอาวุธปืนที่หลังบ้านของสุเชษฐ์แล้วก็ไปเจอถุงดำใส่อาวุธปืนวันนี้ปรากฏว่าคุณสุเชษฐ์แกปฏิเสธเรื่องอาวุธปืนคุณสุเชษฐ์ปฏิเสธว่ายังไงเรื่องนี้
ค่ะ บอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนเอามาฝังค่ะ ใครจะบ้าปืนมาฝังหลังบ้านตัวเอง สู้ไปฝังตีนเขาในป่าไม่ดีกว่าหรอ เพราะว่าตอนตอนนั้นน่ะพูดแบบนี้ไม่ได้ เพราะว่าทนายความเนี่ยจะขอเก็บประเด็นนี้ไว้ต่อสู้ในชั้นศาลด้วยค่ะ
ก็เลยเหมือนกับน่าจะมีการเหมือนกับอาจจะโดนบีบให้ยอมรับใช่หรือไม่ประเด็นก็เลยตอนนั้นพูดอะไรไม่ได้ก็ปล่อยให้ตำรวจเขาพูดไปแต่วันนี้ตอบโต้แล้วนะฮะว่าอาวุธปืนเขาไม่ได้เอามาฝังเออ
ค่ะ อืม
แล้วจะยังไงต่อขณะเดียวกันเรื่องหมาพิษบูเมื่อวานพี่สุเชษฐ์ก็บอกเอางี้พี่ขอชี้แจงข่าวหน่อยเพราะช่วงนี้พี่ก็ไม่ได้ดูข่าวยอมรับว่าเครียดตัวเองก็โดนคดีเมื่อวานนี้ไม่ได้กะจะปล่อยหมาพิษบูมาแกล้งนักข่าวแต่ประเด็นก็คือหมาเนี่ยมันเป้าอย่างนี้ของมันอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วผมก็เป็นลูกผู้ชายพอผมไม่คิดหนีนักข่าวบางอย่างเนี่ยผมก็อยากให้ฟังจากทนายผมด้วยเพราะอย่าลืมว่าคดีนี้ผมตกเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญแล้วผมเองเนี่ยเพิ่งคลอดลูกสาวแล้วลูกเขาน่ารักมาก
ค่ะ
เห็นบอกว่าผมก็อยากอยู่กับลูกสาวไม่มีใครหรอกอยากโดนคดีแบบนี้คุณผู้ชมครับจะยังไงก็ตามอันนี้เราต้องฟังพี่สุเชษฐ์เขาด้วยเพราะถือว่าตราบใดที่ศาลยังไม่ตัดสินเขาไม่ใช่คนผิดเราต้องย้ำตรงนี้เสมอนะฮะแล้วถึงแม้ว่าคดีบางคดีจะบอกว่าศาลท่านออกหมายจับแต่บางครั้งเขาก็หลุดนะฮะในชั้นศาลเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปพิพากษาเขาแต่น่าสนใจคือเราเองเนี่ยลองมาเทียบภาพอีกเปราะหนึ่งเปราะที่พี่สุเชษฐ์ขับรถออกจากบ้านคุณผู้ชมดูภาพนี้อีกรอบหนึ่งนะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าระหว่างที่เขากำลังจะไปกรีดยางเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาไม่สามารถไปกรีดได้ เพราะว่าฝนมันตก
ค่ะ
นี่ฮะอันนี้คือตอนขับรถออกจากบ้านมันมีมุมหนึ่งก็คือสวนยางของพี่สุเชษฐ์เนี่ย มันจะอยู่ใกล้ๆกับอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างซึ่งมันจะอยู่จากบ้านเขาเนี่ยไปประมาณสองกิโลปรากฏว่า พอเราไปเทียบเคียงกับภาพเสี่ยแป้งลงเขาเอาเปิดมาเทียบกันเลยฮะเสี่ยแป้งลงเขา คุณผู้ชมครับ เราก็พบว่าตอนที่เสี่ยแป้งกำลังจะลงเขาเนี่ยคุณผู้ชมฮะ มันมีมุมที่น่าสนใจก็คือว่า ตอนที่ลงเขาครับ มันไม่ได้มีลักษณะ ฝนตก
ค่ะ
เห็นใช่ไหมฮะ และถ้าหยุดภาพทั้งสองภาพเอาไว้ มันก็เลยกลายเป็นว่าไหนบอกว่าฝนตกทำไมจริงๆแล้วเนี่ยจากการดูกล้องวงจรปิดและตำรวจเขาก็ดู มันไม่มีฝนตกนะฮะตอนนั้น
พื้นแห้งเลย
ถนนเนี่ยคือแห้งหมดเลยขณะเดียวกันคุณผู้ชมฮะมันน่าสนใจพี่สุเชษฐ์ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปกรีดยางแล้วระยะทางที่พี่เนี่ยจะขี่กลับมันดันเป็นเวลาที่พี่สุเชษฐ์เนี่ย ดูเหมือนกับว่ามันไปตรงกับที่แป้งกำลังลงจากเขาจากระยะทางที่กำลังจะไปและยิ่งไปกว่านั้นก็คือนอกจากถนนจะแห้ง มันมีประเด็นก็คือชาวบ้านกับตำรวจเขาก็บอกตรงกันว่าปกติสุเชษฐ์จะไม่ไปกรีดยางทุกวันเขาก็ตั้งคำถามว่าแล้วทำไมวันที่ตำรวจได้วงจรปิดมาสุเชษฐ์ต้องออกไปกรีดยางในวันที่แป้งกำลังลงจากเขาไม่เป็นไรทั้งหมดอันนี้เป็นข้อมูลซึ่งไม่ตรงกันระหว่างตำรวจที่จะจับสุเชษฐ์กับพี่สุเชษฐ์ที่ชี้แจงกับสังคม